สวัสดีวันเด็กค่ะทุกคน เป็นเด็กดีกันหรือเปล่า วันนี้เราก็มาให้ของขวัญเด็กดีกันดีกว่า พี่สาวคนโตตอนที่ 17 ฮะ ให้ยอมประทับตาลงบนสัญญามั่นเนี่ยนะ ฉันอุตส่าห์พาเขาออกมาคนเดียว เพราะกลัวว่าจะปรึกษากับเรื่องพี่สาว ไม่นึกเลยว่าจะโง่กันทั้งพี่ทั้งน้องแบบนี้ เข้าใจแล้ว เดี๋ยวฉันเพิ่มรายละเอียดลงในหนังสือสัญญาให้ เอ็ดนาน่ะ จิตใจอ่อนแอ แกอย่าไปพูดเรื่องพินัยกรรม หนังสือสัญญาพวกนี้ให้พี่แกล่ะ เดี๋ยวพอพินัยกรรมถูกเปิดเผย ฉันก็จะได้เป็นดยุคเดอมิเรตตัวจริงแล้ว พอฉันสั่งกักบริเวณ แกก็พาผู้ชายเข้ามาในบ้านเลยเหรอ ท่านอาระวังคำพูดหน่อยค่ะ ท่านผู้นี้คือองค์ชายสามคานไพมินทีเดลูเชอร์ ที่ตกลงว่าจะมั่นกับหนูค่ะ อะว่าไงนะอะองค์ชายเหรอ กระหม่อมขอประทานอภัยทำผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงที่จำผู้สูงศักดิ์ไม่ได้ ไม่เป็นไรครับ ที่สำคัญกว่านั้นผมมีเรื่องด่วนจะรบกวนเขาหน่อย เขาน่าจะได้ยินมาบ้างแล้ว ผมกับเลดี้สัญญากันว่าเราจะมั่นหมายกัน แต่หนังสือสัญญามั่นจำเป็นต้องใช้ตราประทับ ไม่ทราบว่าเขาสามารถรับรองให้ตอนนี้ได้ไหม อะ แน่นอนอยู่แล้ว งั้นพวกเราไปห้องทำงานกันเถอะพะยะค่ะ ขืนปล่อยให้ท่านผู้สูงศักดิ์ยืนแบบนี้ มันจะเป็นการเสียมารยาท อะ เกิดอะไรขึ้น ทำไมเขาถึงว่าง่ายแบบนี้ ท่านพี่ ทำไมจู่ๆองค์ชายก็มาที่นี่ล่ะ อ๋อ องค์ชายมาเพราะกลัวว่าการมั่นครั้งนี้จะล่มน่ะ ต้องขอบคุณพระองค์เลย เรื่องถึงผ่านไปได้ด้วยดีโล่งอกที อะผมต่างหากที่เป็นคนขอให้ท่านอายอมอนุญาตให้ท่านพี่มั่น ฮะ หมายความว่ายังไง ผมน่ะ ไปขออนุญาตเรื่องงานมั่นกับท่านอาก่อนองค์ชายซะอีก มันต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่ๆ ไม่งั้นท่านอาคงไม่ยอมประทับตาลงบนหนังสือสัญญาให้ง่ายๆแบบนี้ เจด อย่าบอกนะว่า นายเอาการมั่นของพี่ไปแลกกับข้อตกลงบ้าๆนั่นน่ะ หนังสือสัญญาครับ ยังไงก็ต้องเขียนใหม่อยู่ดีเพคะ เพราะตาประทับมันเป็นของปลอม <laughs> แต่ว่าตอนที่คุยเรื่องพิธีมั่น เขาพูดวกไปวนมาตลอดเลย น่าจะเป็นเพราะท่านอาไม่อยากเสียเงินให้หม่อมฉันนะเพคะ ถ้าเป็นเรื่องงบล่ะก็แกนดยุคแคททอสบอกว่าไม่ต้องกังวลครับ <laughs> หม่อมฉันรู้เลยว่าจะตอบ ไม่รู้เลยว่าจะตอบแทนหนี้บุญคุณท่านไปยังไงดี แค่เลดี้สุขภาพแข็งแรงเขาก็น่าจะพอแล้วแหละ โอ้ คุณชายไม่เจอกันนานเลยนะ สบายดีไหมครับ พายอะค่ะ ทำไมดูไร้เรี่ยวแรงจังเลย ไม่สบายตรงไหนหรือเปล่า อะเจดไม่สบายตรงไหนให้พี่เรียกหมอไหม ไม่ต้อง ผมไม่เป็นไร เขากำลังกลุ้มใจอยู่คนเดียวเพราะเรื่องสัญญาหรือเปล่านะ เอาเป็นว่าจับตาดูไปก่อนก็แล้วกัน และก็อันที่จริงกระหม่อมมีนัดทานอาหารเย็น แต่พระองค์ชายเสด็จมากระหม่อมก็ยกเลิกไปทันทีเลยนะ <laughs> องค์ชายตั้งพระทัยว่าจะพักอยู่คฤหาสน์ดยุคนานแค่ไหน ผมว่าจะรบกวนสัก2 วันจนกว่าจะหาที่พักอื่นได้นะอะพะยะค่ะ ไม่ได้นะ พระองค์จะทิ้งสถานที่อันทรงเกียรติอย่างคฤหาสน์ตระกูลดยุคไปพักที่อื่นได้ไง ถ้าพักอยู่นานๆ มันจะดูไม่ดีนะครับ ผมกับเลดี้ยังไม่ได้จัดพิธีหมั้นกันเลย ถ้างั้นพักจนถึงสุดสัปดาห์ไม่สิ ถึงประมาณวันศุกร์ดีไหมพี่ค่ะ เอาอย่างนั้นก็ได้ ดูจากที่ท่านอาพยายามรั้งคานไว้ขนาดนั้น แสดงว่าเขาคิดจะเปิดพินัยกรรมในวันศุกร์นี้สินะ <laughs> เขาคงคิดว่าถ้าองค์ชายมาเป็นพยานความน่าเชื่อถือในการรับรองจะเพิ่มขึ้นสินะ <laughs> มีโอกาสทำให้เรื่องดราม่ากว่าเดิมแล้วสิ นายท่านจะไม่คุยกับคุณหนูเอ็ดนาอีกสักหน่อยหรอครับ พูดมากมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะคะอ้อน แต่ผมไม่ได้เตือนคุณหนูเอ็ดนาคงต้องเจ็บปวดมากกว่านี้แล้ว สุดท้ายเราก็ทำให้เธอร้องไห้จนได้ ถึงจะทำเพื่อหลอกคนรอบข้างก็เถอะ แต่ยืนยันว่าฉันเองก็ตกหลุมรักเธอเหมือนกัน มันไม่ดันทุรังไปหน่อยหรอ นายท่านนี่ก็จริงๆเลย ผมคือคนที่อ่านนิยายโรแมนต์ในห้องสมุดของวิหารมาหมดแล้วนะ ปกติหนุ่มสาววัยรุ่นแค่ได้สบตากันก็เกิดประกายไฟแล้วครับ อะเอาเถอะ ถึงยังไงก็ไม่มีเหตุผลอันเหมาะสมที่จะมั่นหมายกันอยู่ดี เพราะฉะนั้นนายท่านต้องกระหนุงกระหนิงกับคุณหนูเอ็ดน่าเยอะๆเลยนะคะ กระหนุงกระหนิง หยุดเลย แค่หลอกคนอื่นพอเป็นพิธีก็พอ ถ้าไม่ให้ถูกจับได้ก็ต้องแสดงให้เห็นว่ารักกันสิ คุณชาย องค์ชาย ร้องไห้มาเหรอครับนะเปล่าพะยะค่ะ เห็นคุณชายดูเหนื่อยๆมาตั้งแต่เมื่อกี้ ถ้าไม่ใช่เพราะป่วย มีเรื่องกลุ้มใจอะไรหรือเปล่าครับ ที่จริงแล้วกระหม่อมลงชื่อในสัญญาฉบับหนึ่งไป คงจะเครียดมากเลยสินะคุณชาย ผมเคยได้ยินเรื่องที่เขาเอาตราประทับของตระกูลไปอย่างไม่ถูกต้องเหมือนกัน ผมคิดอยู่เลยว่า มีเรื่องอะไรที่ตัวผมพอจะช่วยได้บ้าง แต่พอได้ฟังเรื่องราวของคุณชายแล้ว ผมก็รู้สึกว่าพินัยกรรมนั่นมันไม่ชอบมาพากลเอาซะเลย ตอนที่ 18 เรื่องคราวนี้คุณชายหุนหันพลันแล่นไปหน่อยนะครับ เพราะคุณชายเป็นคนที่ต้องรับผิดชอบตระกูล และลายเซ็นผู้สืบทอดเป็นสิ่งสำคัญมาก แต่คนเราผิดพลาดกันได้ เพราะงั้นต่อไปจะทำอะไรต้องไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนก่อนนะครับ พะยะค่ะองค์ชาย เดินกลับห้องด้วยกันไหมครับคุณชาย อะ องค์ชาย กระหม่อมคิดว่าพระองค์จะนิสัยไม่ดีซะอีก แต่องค์ชายเป็นคนดีกว่าที่คิดมากเลย ไม่เลยครับ ผมไม่ใช่คนดีอะไร ก็แค่ทำตามมารยาท เพราะคุณชายเป็นน้องชายของคู่หมั้นเท่านั้น อย่าคิดว่าเรื่องวันนี้เป็นบุญคุณอะไรเลยครับ องค์ชาย ผมมีเรื่องจะคุยกับเลดี้สักครู่ ขอเข้าไปด้านในได้ไหมครับ ได้แน่นอนเพคะ อุ๊ย สกปรก ขออภัยเพคะ ไม่คิดว่าจะมีใครมา ไม่เป็นไรครับ ผมเองที่มาหาอย่างกระทันหันต่างหากที่ผิด แต่ว่าตรงมุมปากของเลดี้มีเศษขนมติดอยู่อะเอ๊ะ วันนี้ฉันทำแต่เรื่องน่าอายให้เขาเห็นทั้งนั้นเลย ก่อนอื่นเลยที่ผมมาหากลางดึกแบบนี้ ไม่ใช่ว่ามีจุดประสงค์อะไรแอบแฝงนะครับ ขอแจ้งไว้ก่อน เผื่อเลดี้จะเข้าใจผิด ที่จริงแล้วมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเขาเบงชู เจดเล่าเรื่องนั้นให้องค์ชายฟังเหรอเพคะ เขาไม่เห็นพูดอะไรกับหม่อมฉันเลย เหมือนว่าเขาจะปิดบังไว้เพราะกลัวโดนเลดี้ดุนะครับ อย่าตำหนิเขานักเลยเพคะ ที่จริงแล้วหม่อมฉันก็มีเรื่องกลุ้มใจอยู่เหมือนกัน องค์ชายช่วยรับฟังเรื่องของหม่อมฉันได้ไหมเพคะ ฮะ นี่ทนายยังไม่มาอีกเหรอ วันนี้สภาพอากาศไม่ดีเลยน่าจะใช้เวลานานหน่อยนะครับ ที่รัก คิดซะว่าเป็นการฟาดเคราะห์สิคะ ก็ได้ ท่านเขาทนายมาถึงแล้วครับ โอ้โอ้รีบพาเขาเข้ามาไปเรียกเอ็ดนากับเจดมาด้วย ตั้งใจฟังให้ดีล่ะ นี่เป็นคำพูดสุดท้ายที่พ่อพวกแกทิ้งเอาไว้ แล้วก็นอกจากเรื่องพินัยกรรม ฉันอนุญาตให้แกมั่นกับองค์ชายด้วย ค่ะ ขอบคุณค่ะ จะว่าไปแล้วองค์ชายอยู่ไหนล่ะ เมื่อกี้องค์ชายบอกว่าจะออกไปข้างนอกแป๊บหนึ่ง อีกเดี๋ยวก็จะกลับมาแล้วล่ะค่ะ เรื่องนี้รอช้าไม่ได้ ท่านนายเริ่มเลย เข้าใจแล้วครับท่านเขา จากนี้ไปผมจะเปิดและประกาศพินัยกรรมให้ทราบ และจะถือว่าทุกท่านที่อยู่ตรงนี้เป็นผู้รับรองเนื้อหาในพินัยกรรมฉบับนี้ครับ ฉันเขียนพินัยกรรมขึ้นเพื่อเตรียมพร้อมกับสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นกับตัวฉัน และรับรองความถูกต้องโดยตาประทับที่ด้านล่าง ฉันขอมอบทรัพย์สมบัติทั้งหมดให้กับไฮสันคอนโลเบงชู น้องชายผู้ซื่อสัตย์ของฉัน รวมถึงหน้าที่ผู้ปกครองที่คอยดูแลความเป็นอยู่ของลูกทั้งสองคนของฉันจนกว่าพวกเขาจะบรรลุนิติภาวะ เนื่องจากมันเป็นภาระที่หนักเกินไปสำหรับเจที่ยังเด็ก จึงขอยกตำแหน่งดยุคแห่งตระกูลเดอบิเรตให้แก่เขาเบงชู ท่านพี่ ตายจริง พวกเราคงต้องปฏิบัติตามเจตจำนงที่ยิ่งใหญ่นั้นแล้วค่ะ <laughs> แย่ในที่สุดทุกอย่างก็เรียบร้อย ฉันเขียนมันด้วยปากกาเวทมนต์ เพราะงั้นไม่มีใครจับสังเกตและคัดค้านแน่นอน ยอมง่ายกว่าที่คิดแฮะ เอาล่ะ ถ้างั้นพวกเรามาตรวจสอบและรับรองพินัยกรรม หยุดก่อนครับ เขาเบงชู ผมขอตรวจสอบหน่อยครับ ว่าตาประทับที่ใช้ในพินัยกรรมกับหนังสือสัญญามั่นเป็นอันเดียวกันหรือเปล่า น้ำมันเครื่องตรวจสอบตาประทับ หมอนี่สงสัยเรื่องตาประทับสินะ ไอ้โง่เอ้ย ฉันใช้ตาประทับอันเดียวกันทั้งสองอัน ไม่ต้องกลัวอยู่แล้ว ยินดีอย่างยิ่งพะยะค่ะองค์ชายเชิญตรวจสอบได้เลย ช่วยวางพินัยกรรมลงบนโต๊ะให้ผมทีครับ ใช้ตาประทับอันเดียวกันสินะ ทีนี้พอใจได้ยังพะยะค่ะองค์ชายกิ๊กทุกคนที่อยู่ตรงนี้รวมถึงทนายความช่วยให้การด้วยนะครับ จัดการได้เลยเซอร์รูทมอน จับคุมเขาเบงชูและเขาเตสเดี๋ยวนี้ นี่มาเรื่องอะไรกัน ท่านอาคะ หนูเสียใจจริงๆ พอดีหนูเจอตาประทับของจริงตอนที่เก็บของดูต่างหน้าของท่านพ่อนะคะ ที่ 19 ตอนแรกหนูก็ไม่มั่นใจว่าอันไหนคือของจริง เพราะท่านอาเองก็มีตาประทับเหมือนกัน ดังนั้นตัวผมที่เป็นคู่หมั้นจึงใช้อำนาจขององค์ชายนำไมเป็ดไปเปรียบเทียบกับตาประทับของจริงที่ลงทะเบียนไว้กับราชวงศ์ ผลการตรวจสอบพบว่าตาประทับที่อยู่กับเขาเป็นของปลอมครับ เฮ้อ นี่มันเป็นไปไม่ได้ ปิดจ็อบอย่างสวยงาม เช็คที่ออกโดยใช้ตราประทับปลอม ค่าปรับสัญญาต่างๆ ไปถึงเงินชดเชยที่เขาต้องจ่ายให้พวกเราพี่น้อง ฉันจะเอามาให้หมดเลย <laughs> ผมจะตามไปจัดการเรื่องทั้งหมดให้เรียบร้อยนะครับ เซอร์รูดมอนขอบคุณสำหรับเรื่องคราวนี้มากเลยนะคะ ด้วยความยินดีครับ ท่านแกนดยุคเองก็คงจะสบายใจเหมือนกัน ที่เรื่องจบลงได้ดี <laughs> แค่นี้ถือว่าประสบความสำเร็จมากแล้ว หลายวันก่อน ฉันบอกคานไปว่าเหมือนจะเจอตาประทับของจริงอยู่ในกล่องอัญมณี จากนั้นก็รีบติดต่อไปหาท่านตาทันที การนำตาประทับไปเทียบกับตาประทับทางการที่ลงทะเบียนไว้กับราชวงศ์เป็นเรื่องยาก แต่เพราะมีคานทุกอย่างเลยผ่านฉลุย ท่านพี่ ผมขอโทษที่ไปลงชื่อในสัญญาตามอำเภอใจ โอ้ย เจด ถ้าเหตุการณ์ครั้งนี้ นายคงรู้แล้วใช่ไหมว่าไม่ควรลงชื่อตัวเองลงในอะไรแบบสุ่มสี่สุ่มห้า ที่ผ่านมาคงจะเหนื่อยกันมามากเลยนะครับ หม่อมฉันต้องขอบพระทัยองค์ชายมากเลยนะคะ ที่ช่วยพวกเราอย่างเต็มที่ ด้วยความยินดีครับ ว่าแต่คุณชายร้องไห้อีกแล้วเหรอ ฮะ ไม่ได้ร้องไห้ค่ะ เจด ก่อนกินมื้อเที่ยงไปล้างมือสักหน่อยไหม อ่ะ เข้าใจแล้ว <laughs> เจดของเราค่อนข้างหยิ่งในศักดิ์ศรี ถ้าพระองค์ถามออกไปตรงๆว่าร้องไห้เหรอแบบนั้นเขาจะงอนนะเพคะ เข้าใจแล้ว ว่าแต่เลดี้ก็เป็นแบบนั้นด้วยหรือเปล่า รู้สึกว่าผมจะเคยเผลอทักตอนที่เลดี้ร้องไห้อยู่เหมือนกันอะ แต่ตอนนั้นฉันไม่ได้ร้องไห้จริงๆนะ ไม่เพคะ หม่อมฉันกลับดีใจซะอีก เพราะมันเหมือนกับว่าองค์ชายเป็นห่วงฉัน ค่ะ เขายังชั่ว ที่จริงแล้วผมมีข่าวไม่ดีนิดหน่อยมาบอกครับ หลังจากที่ผมติดต่อทางวังพอเรื่องวันนี้ ก็ได้รับคำสั่งว่าให้ไปเยี่ยมพระราชวังพร้อมกับเลดี้ที่จะมั่นหมายกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวสามีที่เลวร้ายที่สุดในจักรวรรดิ ถ้าจู่ๆลูกนอกสมรสที่ถูกขังอยู่ทางเหนือมาบอกว่าจะมั่นหมายกับเลดี้ตระกูลดยุค จักรพรรดิกับพระราชินีต้องไม่ปล่อยไว้แน่ ขอโทษด้วยนะครับ ไม่เป็นไรเลยเพคะ เป็นโอกาสดีที่พวกเราจะได้หลอกเรื่องเหตุผลการมั่นซะอีก เพื่อโกหกได้อย่างแนบเนียนพวกเรามาซ้อมกันหน่อยดีไหมเพคะ เอาให้เหมือนกับคู่รักที่รักกันปานจะกลืนกินเลย ฮ่องฮ่องเอ๊ะ คาออนก็เห็นด้วยกับความคิดของฉันเหมือนกันสินะ <laughs> ผมจะพยายามให้เต็มที่ครับ คุณหนูจะออกไปข้างนอกคนเดียวเหรอคะ พอรู้ว่าท่านอากับอาสะใภ้เป็นแบบนั้นมันก็รู้สึกงงๆ เลยว่าจะออกไปสูดอากาศสักหน่อย อิลลีโอนา เมืองหลวงของจักรวรรดิเดลูเชอร์ ที่ที่ทั้งเมืองมีแสงแดดสาดส่องสะท้อนเป็นแสงสีเขียวระยิบระยับ เป็นทิวทัศน์ที่แปลกตาสำหรับตัวฉันที่อยู่แต่บ้านมากๆ ขอบคุณนะคะ ไปพักสัก2 ชั่วโมงแล้วค่อยมารับฉันก็ได้ ขอบคุณครับคุณหนู ที่จอดรถม้าใกล้กับร้านขายหนังสือเก่า ถ้าเดินจากตรงนี้อีกประมาณ2ช่วงตึก แมวเหมียวยามบ่าย เจอแล้ว ขอโทษนะคะ ฉันมาซื้อนมสีแดงให้แมวค่ะ ชื่อของนมสีแดงคืออะไร ข้อมูล ตอนที่ 20 เชิญทางนี้ครับ ตู้หนังสือขยับได้ด้วย ปกติแล้วต้องนัดไว้ก่อน แต่โชคดีที่วันนี้มาสเตอร์อยู่พอดี เดินลงบันไดนี้ไปได้เลย เอาละ ไปพบเขากันเลยดีกว่า โอ้ ชื่อร้านกับรหัส น่ารักจนเกือบจำไม่ได้แน่ แต่ไหนแต่ไรมาสิ่งที่ควรทำในตอนที่เจอคนในวงการใต้ดินคือการชิงข่มก่อน ดีละ ไม่ต้องกลัว ใจเย็นไว้ หวัดดี ที่ฉันมาวันนี้ คงจะรู้ใช่ไหมว่าเข็มกลัดนี้คืออะไร ฉันต้องการรายละเอียดเกี่ยวกับชมรม และข้อมูลของสมาชิกทุกคนในชมรม รวมถึงจุดอ่อนของพวกเขาด้วย <laughs> โอ๊ย ฉันมองคนไม่ผิดจริงๆด้วย เลดี้เดมิเรต อะ เธอรู้จักฉันเหรอ ไม่เจอกันนานเลยนะคะ เลดี้เดมิเรต อะ โชเซฟีน ฉันคิดไว้แต่แรกแล้วว่าเลดี้ต้องไม่ธรรมดา ที่จริง ฉันเองก็สงสัยตั้งแต่ตอนที่เลดี้เลือกข้างองค์ชายคาแล้ว ว่าแต่เลดี้รู้เรื่องของตระกูลฉันได้ยังไงคะ ฮึ ทำไมมันเหมือนกับว่าเธอกำลังเข้าใจผิดว่าฉันมองแผนลับทั้งหมดออกเลยล่ะ ภาพลักษณ์ในจินตนาการของโชเซฟีน เอาเป็นว่าเล่นตามน้ำไปก่อนแล้วกัน <laughs> นั่นเป็นเรื่องที่นักซื้อขายข้อมูลอย่างเธอต้องไปสืบเองไม่ใช่หรอ ถ้าจะฟังจากปากของฉันก็ต้องจ่ายแพงเลยนะ ฮะ ไม่ธรรมดาจริงๆด้วย เยี่ยมเลยค่ะ เลดี้คงเดาได้แล้วว่าในชมรมของนัดคารมีองค์กรของเราปะปนอยู่ด้วย มันเป็นชมรมที่เราตั้งขึ้นมาเพื่อหลอกล่อคนภายนอกว่าเป็นชมรมเข้าสังคม เพื่อที่เวลาคนในองค์กรรวมตัวกันจะได้ไม่ดูน่าสงสัยน่ะ ฮะ เป็นอย่างที่คิดจริงๆด้วย ไม่รู้เลยสักนิดค่ะ แต่แน่นอนว่าเรื่องที่องค์ชายคานผู้ขาวผ่องหนังยองใยเป็นหนุ่มรูปงามที่สุดในจักรวรรดิก็เป็นความจริงนะคะ เอาเป็นว่าฉันรวบรวมรายชื่อ คนขององค์กรที่แฝงตัวอยู่ในชมรมพลนักคานเสร็จแล้วจะส่งให้นะคะ ฉันเองก็คิดอยู่ว่าควรจะทุ่มสุดตัวกับไพ่ใบนี้เพื่อความรุ่งเรืองของตระกูลดีไหม ไพ่ที่องค์ชายคานจะได้เป็นจักรพรรดิองค์ต่อไปนะคะ ถึงฉันจะไม่รู้ว่าโชเซฟีนเป็นนักขายข้อมูล แต่คนที่เคยอ่านต้นฉบับมาแล้วอย่างฉัน รู้ว่าคนเหล่านี้ไม่มีทางผิดสัญญาที่ให้ไว้แน่นอน ฉันเองก็เชื่อว่าเลดี้จะไม่เข้ากับพวกจักรพรรดินีหรือราชินี ตราบใดที่ความเชื่อมั่นนั้นยังไม่พังทลาย ฉันจะไม่ลืมความดีความชอบของตระกูลเฟลเซ่เช่นกันค่ะ คำพูดของเลดี้ทำให้ฉันรู้สึกว่าตัวเองสูงส่งขึ้นมาเลย เพราะคนอื่นมองเราเป็นสุนัขไร้ค่าทั้งที่ตัวเองก็ใช้ประโยชน์จากพวกเราแท้ๆ ฉันล่ะชอบเลดี้จริงๆเลย นอกจากเรื่องชมรมรักคาแล้วเลดี้อยากรู้เรื่องอื่นอีกไหม ฉันอยากรู้ข้อมูลของบุคคลสำคัญในพระราชวังแบบเจาะลึก เชื่อมือฉันได้เลยค่ะ แล้วก็ ช่วยหาวิธีที่ทำให้ฉันสนิทกับเลอแนแห่งตระกูลมาคิสเฟลิออสอย่างเป็นธรรมชาติให้ทีสิ ดังนั้นเขาและเคาเตสเบงชูจึงถูกคุมขังอยู่ในคุกพระราชวังทันที ตอนนี้พวกเราก็กำลังตรวจสอบรายการที่พวกเขานำตราประทับปลอมมาใช้อยู่ครับ ผมจะจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อย เพื่อไม่ให้ตระกูลดยุคต้องสูญเสียอะไรเลย รวมถึงเงินชดเชยด้วย หม่อมฉันไม่รู้เลยจริงๆว่าควรจะขอบคุณพระองค์ยังไงดี ผมก็แค่ทำเรื่องที่สมควรเท่านั้นเอง คือว่าผมมีของจะให้ท่านเจดด้วยครับ ท่านแกรนดยุคแคสทอสมอบดาบคู่ที่สืบทอดต่อกันมาในตระกูลแกรนดยุคให้ท่านเจดด้วยครับ ท่านตาให้ผมเหรอ ดาบเล่มนั้น เขาจะได้รับมันในช่วงครึ่งหลังของเรื่องนี้ แต่ท่านตามอบให้เป็นของขวัญซะแล้ว แล้วก็ ถ้าท่านเจตอนุญาตผมอยากเป็นอาจารย์สอนวิชาดาบให้ท่านเจตครับ ฮะ ได้แน่นอนอยู่แล้วสิครับ ขอบคุณนะครับท่านอาจารย์ แม้ว่าจะยังบกพร่อง แต่ผมจะตั้งใจสอนคุณชายอย่างดีเลย วิชาดาบของ เมลอะคาเดมี่ เมลบาอะคาเดมี่เข้มงวดมาก เตรียมใจไว้ ด้วยนะ ไม่มีปัญหาครับ ในเมื่อคุณชายพูดแบบนี้แล้ว มาเริ่มเรียนกันเลยดีไหมครับ <laughs> เดี๋ยวคงต้องแต่งตั้งเซอร์รุดมอนเป็นหัวหน้าหน่วยอัศวินซะแล้ว องค์ชายคาน มาเริ่มกันเลยดีไหมเพคะ การซ้อมเป็นคู่รักปลอมๆของเราน่ะ